ใช่
ใช่เลยใช่เลย
โอ้ใช่เราเนี่ย ใช่เราเนี่ยไป ไม่ผิวไม่อ้วนไม่ผอมมากเลย
บ้าน
ช่วงกันอยู่เนี่ยละ
โอ้คิดฮอดใจยงเด้อมาที่ห้องเนาะ นั่งหน้าเหี่ยวหน้าแห้ง เออเอาเสื้อให้พี่มิ่งนะ อ่ะทักทายหน่อยค่ะทักทายหน่อย อ่ะผู้ผายกมือหน่อยทักทายหน่อยค่ะ ว่าอะไรยกนิ้วเลยผู้ผา โอ้เนี่ย
แล้วดึงให้พี่ขี่ก่อน
ผู้ผาไม่นั่งหานเหรอผู้ผาให้นั่งหานหน่อย
แล้วเฟิร์มมันขี่เหรอมั้ง
กระโดดน้ำหน้าเสียเลยก็ได้ ไปเลยแล้วพาไปน้ำ หาตาม
ไปไว้เนี่ย
ฮะ ทำไมผากลัวเตี้ย ยกมือสู้ๆหน่อยยกมือสู้ๆหน่อยอาผา ผาชูนิ้วหน่อยครับ
เอาแม่จับอยู่นี่
ตาขาวอ่ะ บอกว่าแล้ว
มันก็นี่กิน มันเป็นหอพัก
ดูพี่จะดู มันกินส้ม เดี๋ยวต้องใช้พวกยาง
แก้วมาเพื่อมา
บัว
แก้วเราไม่มีแต่เขาไม่มีแก้วให้แต่ อยู่ในครัวนั่นเด้ในครัวนั่นเด้แม่ง คุณมิ่งโชว์ขาขาวหน่อยค่ะ
โอเคเอาขาไปข้างหลัง โอเคไปแล้วนะ
อะไร
เอาผู้ผานอนลง ไปเลยกอดแน่น
ดูกระโดดไป